ดินแห้งสามารถฉีดปุ๋ย ให้มันสำปะหลังได้หรือไม่ สวัสดีครับพี่น้องครับมือนี้นะครับผมผมจะมาอธิบายการฉีดนะครับ การฉีดปุ๋ยทางใบนะครับให้กับมันสำปะหลังในช่วงที่บ่มีฝนตกหรือว่าบ่มีน้ำฝนหน้าดินแห้งนะครับผม คำตอบของผมก็คือนะครับ ได้นะครับผมได้เพราะว่านะครับ ในช่วงนะครับที่ฝนบ่มีฝนบ่ตกแล้วนะครับ เฮาก็ฉีดได้ ถือว่าเป็นการให้น้ำให้ปุ๋ยไปในตัวนะครับผมฉีดใส่ทั้งใบนะครับในช่วงอายุมั่นสี่เดือนห้าเดือน หรือนะครับที่เฮาปลูกมั่นใหม่นะนะครับปลูกมั่นใหม่ขึ้นมาเดือนหนึ่งสองเดือนสามารถฉีดได้เด้อพี่น้องเด้อฉีดใส่ทั้งใบบำรุงใบนะครับ บำรุงใบกะใส่ปุ๋ยไนโตรเจนนะครับหรือว่าปุ๋ยเกรดยี่ห้าห้าห้าหรือปุ๋ยสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ มา ละลายใส่น้ำแล้วก็สามารถนำมาฉีดได้ในรูปแบบปุ๋ยเกรดนะครับปุ๋ยเกรดสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ปุ๋ยเกรดยี่สิบห้าห้าห้าหรือนะครับยี่สิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดจังสี่ก็ได้คือกันนะครับขอแต่ให้เน้นตัวหนาเป็นหลักเด้อทานบำรุงมันในช่วงอายุแรกนะครับหนึ่งถึงสองเดือนสามเดือนนี่นะครับให้เน้นไนโตรเจนเป็นหลักนะครับหลังจากสี่เดือนไปแล้วนะครับหลังจากสี่เดือนไปแล้วเฮาก็ใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับละลายน้ำสามารถนำมาฉีดได้เพื่อบำรุงนะครับ ต้นมันเฮานี่นะครับได้ตลอดครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นปุ๋ยทั้งใบหรือนะครับถ้าต้นใหญ่ต้นสูงแล้วเฮาก็ฉีดใส่ตามโคนเงาก็ได้ใบหรือมันเริ่มร่วงเนาะอายุห้าเดือนหกเดือนนะครับเฮาฉีดปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์อย่างต่อเนื่องใบมันก็จะเริ่มร่วงขึ้นมานะครับจากข้างล่างขึ้นข้างเทิงนะครับผมอ่าแล้วก็ เฮาก็สามารถฉีดใส่น้ำโคนเงาก็ได้นะครับผมเพราะว่าให้ปุ๋ยบำรุงนะครับ โพแทสเซียมให้ปุ๋ยบำรุงหัวมันให้ปุ๋ยระเบิดหัวมันในช่วงนั้นนะครับถ้าเป็นช่วงที่มันเขาเริ่มปลูกใหม่นะครับพี่น้องอ่าเริ่มปลูกมันใหม่นะครับปลูกมันเดือนสิบเอ็ดวังหันนี่ถอนออกแล้วปลูกแล้วกำลังงามนะครับผมก็สามารถฉีดได้ครับบ่จำเป็นต้องไปล่อน้ำฝนนะครับ ก็สามารถฉีดบำรุงได้นะครับแต่ว่าในช่วงแรกๆหนึ่งถึงสามเดือนเนี่ยผมอยากให้ผสมน้ำยาเร่งรากเด้อพี่น้องเด้อผสมน้ำยาเร่งรากเฮ็ดให้รากแตกเยอะนะครับเฮ็ดให้หัวมันดกนะครับหัวมันยาวนะครับผสมเข้าไปในน้ำปุ๋ยนั่นแหละนะครับฉีดได้เลยนะครับฉีดใส่ใบเพิ่นได้เลยนะฮะฉีดทุกสิบห้ามื้อนะครับให้ต่อเนื่อง อ่ะมันจึงจะส่งผลเฮ็ดให้ อ่ามันเขาได้รับปุ๋ยและก็ มีประสิทธิภาพนะครับหนึ่งหัวมันดก ผู้ใดปลูกมันในช่วงนี้ในช่วงเดือนนี้นะครับในช่วงเดือนอ่าเดือนก่อนเนี่ยอ่า สิงหากันยาเนี่ย เพราะว่ามันจะไปถอนออกมันก็สิเวียนกลับขึ้นมาเป็นมันเดือนสิบเอ็ดเนาะนะครับปลูกในช่วงนี้ถ้าอยากได้หัวมันใหญ่หัวมันดกนะครับหัวมันดกเน้นหัวมันดกก็คือผสมน้ำยาเร่งราก ฉีดเข้าไปพร้อมปุ๋ยน้ำหรือฮอร์โมนน้ำนะครับผสมเข้าไปเลยนะครับผมถ้าอยากได้หัวดกหัวยาวนะครับผมหัวดกหัวยาวนะครับเพราะว่าตัวนี้จะไปซอยกระตุ้นเฮ็ดให้มันเนี่ย แตกรากออกเยอะนะครับมันจะมีรากฝอยกับรากจริงนะครับรากฝอยกับรากจริงออกเยอะนะครับจะเฮ็ดให้หัวมันเนี่ยดกครับพี่น้อง นะครับปัญหาหัวมันไม่ดกเราต้องฉีดปุ๋ย อาฉีด น้ำยาเร่งรากนะครับหรือว่าเอาผสมน้ำยาเร่งรากเข้าไปพร้อมปุ๋ยนั่นแหละฉีดนะครับฉีดจนกว่าจะครบอายุสามเดือนเพราะว่ามันเป็นการบำรุง รากมันบำรุงหัวมันไปในตัวนะครับเฮ็ดให้รากมันเนี่ยออกหากินได้ยาวได้ไกลนะครับมันจะส่งผลเฮ็ดให้หัวมันยาวนะครับรากจริงมันก็จะออกหากินได้ไกลนะครับเพราะว่ามันมีน้ำยาเร่งรากซอยกระตุ้นนะครับซอยไปเลี้ยงนะครับรากจริงนะครับซอยกระตุ้นให้เพื่อนออกหากินได้ไกลส่งผลเฮ็ดให้หัวมันยาวตัวพี่น้องนะครับผมสูตรนี้ได้ผลดีเด้อนำไปใส่ กับปลูกมันระยะสั้นก็ดีคือกันครับพี่น้องทดสอบทดลองมึงแล้วได้ผลดีนะครับหัวมันในคาแขนเนี่ยนะครับเป็นเมตรนะครับอ่ะเงาหนึ่งเนี่ย เจ็ดสิบแปดสิบโลนะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง ให้นำไปทดสอบทดลองเบิงได้ผลดีครับพี่น้องผู้ใดสิปลูกมันให้หน้าให้เตรียมลองเบิงเด้อจังน้อยเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำออกแล้วนี่นะครับปลูกมันอายุอ่าห้าเดือนหกเดือนนี่นะครับแล้วก็ถอนออกสูตรของผมนี่ได้ผลดีครับแต่ว่าผมจะย้ำอีกเทียนึงเนาะถ้าปลูกมันระยะสั้นเด้อห้าเดือนหกเดือนให้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่รองพื้นขี้ไก่ผงเด้พี่น้องบ่แม่นขี้ไก่อัดเม็ดขี้ไก่อัดเม็ดยังซ่าอยู่แต่ถ้าเป็นขี้ไก่ผงขี้ไก่แกบนะครับได้ผลดีเลยอย่าเอามาหยอดข้างบนเด้ วานก้อนไถนะครับให้วานก้อนไถเด้อถ้าปลูกมันอ่าให้หน้าหรือว่าปลูกมันระยะสั้น วานเสียเลยครับเออวานเสียเลยนะครับอย่างหน่อยๆไร่นึงเนี่ยให้มันถึกสามสิบห้ากระสอบมันจะได้ผลดีหลังจากนั้นแล้วนะครับเฮาฉีดปุ๋ยเกตยี่สิบห้าปลูกไปแล้วสิบห้ามื้อนะครับฉีดปุ๋ยเกตยี่สิบห้าห้าผสมน้ำยาเร่งรากฉีดต่อเนื่องไปเลยนะครับทุกสิบห้ามื้อมันจะงามเร็ว รากออกเยอะเฮ็ดให้หัวมันยาวหัวมันใหญ่หัวมันดกนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องครับผม อ่ะ สำหรับ คลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ